ครับ พี่น้องครับ วันนี้เราจะมาผัดกระเพราปลาหมึกนะครับ ใส่หมูสับไปหน่อยนึงครับ เดี๋ยวมาชมดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นกันผัดเลยนะครับ ใส่น้ำมันหมูนะครับ ที่เราเจียวไว้ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนครับ เดี๋ยวเราก็ใส่พริกไว้เลยนะครับ พริกกระเทียมตามครับ เริ่มหอมแล้วครับ ใส่หมูก่อนนะครับ หมูสับ แล้ว <coughs> เริ่มฉุนแล้วครับ ผัดหมูให้สุก เราค่อยใส่ปลาหมึกครับ เอาเลย ใส่น้ำตาลไปหน่อยครับ ใส่ผงนัวครับ ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยแซ่บน้อย <laughs> ใส่2ช้อน น้ำมันหอย ประมาณ1ช้อน สีขาวนิดนึง เพิ่มกลิ่นหน่อยด้วยฝาเขียว แค่นี้แหละครับ แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราใส่ พริกขั่วไปหน่อยครับเพื่อความจัดจ้าน อร่อยแล้วครับ เดี๋ยวเราเติมน้ำปลาสักนิดหนึ่ง เพื่อมีรส ของกลิ่นน้ำปลาหน่อย
พริกแห้งเราอบแล้ว
นี่ครับเราใส่พริกขั่วที่เราอบไว้ เพื่อความ จ้านรสชาติ เดี๋ยวเราขึ้นแล้วครับ ใส่ใบกะเพรา เสร็จแล้วเราก็จะปิดไฟแล้วครับ โอเค แล้วก็ขึ้น พร้อมรับประทานนะครับ หอมฉุย ปลาหมึกรับรองไม่คาวครับเพราะ เราล้างมากับมือครับ ยังมีคลิปล้างอยู่นะครับเข้าไปชมได้นะครับ นำเสนอครับ โอ้โห น่าทานมากเลยครับ เราควรช่วย กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดหน้าพบใหม่ครับสวัสดีครับ